10 วิธีฝึกใจให้สงบ ในชีวิตประจำวันของเรามีความวุ่นวายมากมายที่เข้ามากระทบจิตใจการฝึกใจให้สงบจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีสติและความสุขในทุกวันมาดูกันว่า 10 วิธีที่เราสามารถใช้ฝึกใจให้สงบได้มีอะไรบ้าง หายใจลึกๆและช้าๆ การหายใจอย่างมีสติเป็นวิธีพื้นฐานในการลดความเครียดเมื่อเราใส่ใจการหายใจและค่อยๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆสมองจะเริ่มผ่อนคลายและความรู้สึกสงบจะตามมา นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นการฝึกจิตให้รู้ตัวและจดจ่อกับปัจจุบันโดยไม่หลงตามความคิดหรืออารมณ์การนั่งสมาธิวันละ 5-10 นาทีสามารถช่วยให้จิตใจสงบลงได้อย่างมาก อยู่กับปัจจุบัน การคิดถึงอนาคตหรืออดีตมากเกินไปสามารถทำให้เราเครียดลองฝึกอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าและรับรู้มันอย่างที่มันเป็นจะช่วยให้เรารู้สึกเบาสบายมากขึ้น ฟังเพลงที่ผ่อนคลาย ดนตรีสามารถมีผลต่อจิตใจอย่างมากลองฟังเพลงที่มีจังหวะช้าและทำนองสบายๆเพื่อช่วยให้ใจของคุณสงบลงเมื่อรู้สึกเครียด ออกกำลังกายเบาๆการเคลื่อนไหวร่างกายเช่นการเดินเล่นการยืดเหยียดเบาๆสามารถช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายทำให้ความเครียดลดลง จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย สภาพแวดล้อมที่เป็นระเบียบสามารถช่วยให้ใจเราสงบลองเริ่มจากการจัดโต๊ะทำงานหรือพื้นที่เล็กๆในบ้านให้สะอาดและเป็นระเบียบจะทำให้จิตใจเบาสบายขึ้น การฝึกขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่มีเมื่อเราหยุดคิดถึงสิ่งที่ขาดแล้วหันมามองสิ่งที่เรามีและรู้สึกขอบคุณในสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ใจเรามีความสุขและสงบมากขึ้น จำกัดการใช้โซเชียลมีเดีย การเสพข้อมูลจากโซเชียลมีเดียมากเกินไปอาจทำให้เรารู้สึกเครียดลองลดเวลาที่ใช้กับมันและใช้เวลาในการทำสิ่งอื่นที่ผ่อนคลายแทน ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติการได้อยู่ในธรรมชาติจะช่วยฟื้นฟูจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นการไปเดินเล่นในสวนสาธารณะหรือเพียงแค่นั่งใต้ต้นไม้ฟังเสียงนกก็สามารถทำให้ใจสงบได้ ฝึกปล่อยวาง หลายครั้งที่ความเครียดเกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้การฝึกปล่อยวางและยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยให้ใจของเราสงบและมีความสุขมากขึ้นทุกวิธีนี้สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆเมื่อฝึกฝนเป็นประจำจิตใจของคุณจะมีความสงบและมีความสุขมากขึ้นในระยะยาว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรัก